สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้เป็นวันพุธที่ 28 มิถุนายนนะคะ ทุกท่านคะได้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai หรือยังนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชมในเรื่องของการดูดวงการเสี่ยงโชคหรือการใช้สีมงคลต่างๆ เรียกว่า MThai จัดให้คุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะ เอาละค่ะเราจะมาดูในเรื่องของการพยากรณ์กันนะคะ คนที่เกิดวันพุธวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของคุณเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะ แล้วการเงินก็ยังคล่องไม้คล่องมือ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของความประมาทซุ่มซ่ามค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยจะต้องเสียเงินได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะหยิบจะจับข้าวของอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ด้านหน้าที่การงานนะคะ เรียกว่าดีเลยนะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นงานตัวใหม่ แล้วก็ยังมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยเพศตรงข้ามก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดี สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวค่ะ ที่จะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้กับคุณ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้า สีม่วง สีเทา สีขาว แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีพญานาค พระแม่ลักษมี แล้วก็หลวงพ่อสมหวัง 3 องค์นี้นะ เสริมดวงในเรื่องของ การเงินแล้วก็โชคลาภค่ะส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใครมีอุปสรรคปัญหาอยู่เนี่ย ให้ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่หลิว แล้วก็พระแม่ธรณีนะคะ ทั้ง3องค์นี้จะช่วยเสริมดวงการงานให้กับทุกท่านได้อย่างดีเลย สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เน้นหยก เครื่องเงิน แล้วก็คริสตัลสีดำนะคะ ติดตัวไว้ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำโชคลาภให้กับเรา คนที่เกิดในวันนี้ค่ะ หรือในรอบของเดือนมิถุนายนนะคะ ในรอบสัปดาห์เนี้ย เวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะ ก็ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ดีนะคะ หรือการเติมน้ำมันตะเกียงก็ดี ตรงนี้นะ จะทำให้เราอะค่ะได้อานิสงส์ชีวิตเรามีความก้าวหน้านะ จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะเรื่องของอาหารจะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระก็ตามเนี่ยจะต้องมีไข่อยู่ในอาหารนะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ ให้ชีวิตเรามีความรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่มันจะราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ เมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขที่วางไว้เนี่ยเข้ามาในรอบ 18.30 เลขที่ออกคือ 195 แล้วก็ 43 รอบนี้จะเน้นเลข 4 ออกหลัก 10 ล่างค่ะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งที่วางไว้คือเลข 3 ก็ออกหลักหน่วยล่างชุดวินนะคะ เข้ามา2ตัวล่างเลยค่ะ ก็คือเลข 43 ส่วนรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 441 แล้วก็ 95 รอบนี้จะเน้นเลข 4 นะ เข้ามาหลักร้อยบนแล้วก็ 10 บนค่ะ แล้วก็ยังเข้ามา2ตัวบนของชุดวินด้วยคือเลข 41 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 28 มิถุนายนค่ะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 3 เลข 7 เลข 5 เลข 4 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 3ชุดจับคู่ 80 81 82 86 89 03 13 23 63 93 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 7 เลข 0 เลข 1 เลข 6 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 2 3 2 4 2 5 2 8 2 9 3 7 4 7 5 7 8 7 9 7 และในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 2 เลข 8 เลข 5 เลข 0 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 6 1 6 3 6 4 6 7 6 9 1 2 3 2 4 3 7 3 9 3 อันนี้ก็จะเป็นทาง3ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะ เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่ทาง MThai ได้จัดสรรมาให้กับคุณ แล้วก็อย่าลืมค่ะ การทำบุญและการให้ทานนะคะ ก็จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่อง พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง4มีดับมี ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ